บุคคลให้อาหาร ชื่อว่าให้กำลัง ให้ผ้า ชื่อว่าให้ผิวพรรณ ให้ยานพาหนะ ชื่อว่าให้ความสุข ให้ประทีปโคมไฟ ชื่อว่าให้ดวงตา ให้ที่พักอาศัย ชื่อว่าให้ทุกสิ่ง
ส่วนผู้พร่ำสอนธรรมชื่อว่าให้ความพ้นทุกข์ ให้ความดับกิเลส การให้ของทำบุญทำทาน เป็นห่วงบุญห่วงกุศลที่นับไม่ได้ ประมาณไม่ได้ เป็นกองบุญใหญ่ทีเดียว ประกอบด้วยองค์หกคือ 1. ผู้ให้ทานก่อนจะให้ ย่อมเป็นผู้ดีใจ 2. กำลังให้ทานอยู่ ย่อมยังจิตให้เลื่อมใส 3. ให้ทานแล้วย่อมปลื้มใจ 4. ผู้รับของทานนั้นเป็นผู้ไม่มีความกำหนัด หรือปฏิบัติเพื่อกำจัดความกำหนัด 5. เป็นผู้ไม่มีความโกรธ หรือปฏิบัติเพื่อกำจัดความโกรธ 6. เป็นผู้ไม่มีความหลง หรือปฏิบัติเพื่อกำจัดความหลง ห่วงบุญห่วงกุศลประมาณนี้ นำสุขมาให้ มีอารมณ์เลิศ มีสุขเป็นผล เป็นไปเพื่อสวรรค์ เพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อสุข สรุปก็คือ การทำบุญทำทานจะได้บุญมากจนประมาณไม่ได้ เมื่อผู้รับของทานเป็นผู้หมดกิเลส และตัวของผู้ให้ทานนั่นเอง ก่อนให้ก็ดีใจ ให้อยู่ก็มีจิตเลื่อมใส ให้แล้วก็ปลื้มใจ แต่อย่างไรก็ตาม การให้ทานก็ไม่ใช่พุ่งเพ่งหวังแต่จะเอาบุญมากๆที่สุดเท่านั้น พึงเก็บเล็กผสมน้อย ในทุกโอกาส โดยทำความเห็นให้ถูกตรงดังนี้ คือ ผู้มีความเห็นถูกตรง ย่อมให้ทานโดยเคารพ ทำความอ่อนน้อมให้ทาน ให้ทานอย่างบริสุทธิ์ มีความเห็นว่า มีผลจึงให้ทาน อย่างนี้ชื่อว่า ย่อมให้ทานอย่างผู้มีความเห็นถูกตรง ส่วนผู้มีความเห็นผิด ย่อมให้ทานโดยไม่เคารพ ให้ทานไม่ใช่ด้วยมือตน ไม่มีความอ่อนน้อมให้ทาน ให้ทานอย่างไม่เข้าใจ มีความเห็นว่าไร้ผลให้ทาน ย่อมให้ทานอย่างผู้เห็นผิด จิตเลื่อมใสในที่ใด พึงให้ทานในที่นั้น ทานที่ให้แล้วแก่ผู้มีศีลย่อมมีผลมาก ทานที่ให้แล้ว ในผู้ละเมิดศีลย่อมมีผลน้อย